โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะหยิบ The Wraith มาเล่นนะครับ เพราะว่าตัว The Wraith เพิ่งมี skin ใหม่เข้ามา ก็เป็น skin นี้เลยนะ ซึ่งผมสุ่มไปแล้วนะ แต่ว่า skin ทองไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องเล่นเป็น skin silver นะ นี่นะครับ skin ก็ถือว่าค่อนข้าง สวยนิดๆนะสำหรับผม แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบ skin นี้นะครับ แต่ว่าไหนๆมันก็เข้าแล้วก็เลยจะเอามาเล่นซะหน่อยว่าตอนเอาลงไปเล่นจะเป็นยังไง แต่ผมจะไม่ได้ใส่โมลิไปนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นโมลิเท่าไหร่ แล้วก็ตอนอัดลืมด้วยแหละ แต่ว่าไหนๆก็อัดแล้วก็เลยเอามาลงนะ ถึงจะไม่ได้โมลิ ก็สำหรับ add-on นะครับ ผมจะใส่เป็น add-on อันสีเขียวเป็นกระทืบไม้ไวนะครับ เป็น เอ้ยไม่ใช่สีเขียวเป็นเข้า phase ไวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ add-on ม่วงเป็นหลังจากเราเข้า phase แล้วอะเราล่องหนแล้วเราจะข้ามหน้าต่างไวขึ้น กระทืบไม้ไวขึ้น ทำทุกอย่างไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเซตเนี้ยผมจะเอามา combo กันก็คือเข้า phase ไวแล้วก็กระทืบไม้แล้วก็กระโดดหน้าต่างนะครับ ผมจะเอามา combo กันเพราะว่าเซตเนี้ยมันเป็นเซตเจาะเซตปวกเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันกระทืบไม้วิเดียวนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นเซตเนี้ยก็สามารถเอาไปเล่นตามได้นะครับ โอเค ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับ ได้เป็นตอกแรมคินนะ นี่ขนาดปฏิเสธด่านไปแล้วยังเจอตอกแรมคินอีกแล้วกุญแจด้วย เดี๋ยวเริ่มเดินหาก่อนเลยนะครับ ได้ตอกแรมคินอย่างนี้ add-on ที่ใส่มาก็น่าจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ น่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เซตปวกผม แล้วเจอก่อนคนแรกกำลังนั่งแคสโทเทมอยู่ และโดนผีไอติมไล่อะไรไง อุ้ย เขาใจแข็งเขาไม่ยอมพับนะ โดนนะแบบเนี้ย อุ้ย โอ้ย หมุนหมุนรอด้วย นี่นะครับ กระทืบไม้ไวมาก อ่า แล้วเขาจะเล่นจุกเด็กไง เขาจะเล่นจุกเด็กไง แล้วผมยืนบังกระโดดไม่ได้ แล้วพัวเข้ามาก่อนที่หลังทีหนึ่ง แล้วผมเข้าเฟสตามไง คอละครัง ผีไอติมไง โดนผีไอติมจี้ตูดไง skin นี้สำหรับผมคือผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ มีดสวยอยู่ และเสร็จไปก่อนหนึ่งเครื่องเนี่ยแหละที่มาของคำว่าหนึ่งเครื่องหนึ่งคน แขวนตรงนี้เลย แขวนตรงนี้เลย ใกล้โทเทมด้วย อ่า แล้วผมได้ยินเสียงไง อันนี้คือผมได้ยินเสียงเขานะครับ ก็เลยเดินขึ้นมาเช็ค แล้วพัวมาก่อนที่หลัง อุ้ย แล้วเปเลย อะไรวะน้อ อะไรจะรีบขนาดนั้น ตายยาก ไม่มีตายยากหรอ โอเค จะมีคนไปแคะโทเทมนะ ไม่ให้แคะ พังไม้ไปก่อน อันนี้คือผมจะไล่ซ้ำนะครับ เพราะว่าเขามีกุญแจนะ แล้วลากพามาแขวนเสาเดิมไง เสาที่เรารัก เพราะมันใกล้โทเทมด้วยแหละ คือโทเทมมันเกิดไม่ค่อยดีอะ จริงๆมันควรจะแตกไปแล้วนะครับ ถ้าเจอตี้ที่คอเกมกันดีๆหน่อย นี่ไง โดนไปก่อน เปิดแผลเขาเฉยๆนะ แล้วเราก็กลับมาโซนโทเทม โซนคน ดูเครื่องนะครับ ระวังโดนดาบเฝ้าด้วยนะ แล้วผมจะซ้ำคนเดิม ผมจะซ้ำคนเดิม ตีบอลโล่ไปเลย ไม่เคยกลัว แล้วผมเดินลงมาดักไง จะเล่นจุกเด็กผมเดินลงมาดักไง ตายยากไหม อุ้ย อื้อหือ ตายยากสวยจัด โดนนะแบบเนี้ย นี่ไง อ้าว หาไม่เจอ โอเค ตัดคนแรกได้ก่อนก็โอเค รูนแตกไปแล้วด้วย ตอนนี้คือไม่เหลือ perk ถ่วงเกมแล้วนะครับ ถ้ารูนแตกไปแล้วอะ เลยต้องซ้ำคนเดิมนะ เพราะเขามีกุญแจ นี่ไง แล้วปวกไง เจาะไม้ จะรีบเครื่องก่อน แล้วไล่ต่อ แล้วจะเล่นจุกเด็กไง ข้ามหน้าต่างไว้ไม่รู้หรอ ผัวมาก่อนที่กลางหลัง มาเล่นสเต็ปอะไรครับ กระโดดหน้าต่างนี้ เสา หาเสาไม่เจอ โอ้โห ด่านสำหรับด่านไมเคิลเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ตอกแรมคินเนี่ยมันคือทุกวันนี้คือกดไปมันเจอแต่เซอร์เซตด่านกับกุญแจแดงอะแล้วด่านเนี่ย คือผมโคตรไม่ชอบเลยเบื่อมากคือมันเป็นอะไรกันไม่รู้ว่าทำไมชอบเล่นแต่ด่านนี้อ่าแล้วยืนขัง เอ้าโอ้ยแล้วผมไปกดโอ้ปวดหัวเลยแล้วผมไปกดกากบาท จะกดตีนี่ไงแล้วดึงหลังเลยไง จะปั่นต่อ จะปั่นต่อแบบไม่รอเพื่อนไปช่วย ไม่ให้ปั่น เฮ้ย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 แล้วน้องแก้ม แล้วแชทเด้ง ก็ระฆังมาก่อน กระทืบเครื่องมาก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาเช็คคนนี่ไงแล้วมาช่วยเรียบร้อยไง เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะโอ้โหปวดหัวเลยสายตากู อันนี้คือผมจะไม่ซ้ำแล้วนะครับเพราะว่า ผมตัดไปแล้วคนหนึ่งนะ แล้วเหลือสีเครื่องยังไงเขาก็น่าจะออกหลุมไม่ได้อยู่แล้วนะตอนนี้ กระทืบเครื่องก่อนไม่รีบครับตอนนี้เกมได้เปรียบอยู่แล้ว เดินไล่นะ เดินตามมาอุ้ยเฮ้ยแล้วกระโดดหน้าต่างเดิมเขายังไม่เข็ดกับไอ้หน้าต่างบานนี้หรอถามจริงโอ้โห อ๋อเซอร์ปิงหรือคิลเลอร์ปิงอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้นี่มันสเต็ปยืนรอนะไอ้ตัวเนี้ย นี่ไง ทัวที่กลางหลัง จะเล่นจุ๊บเด็กอีกแล้วเนี่ยมันวิ่งเข้าแต่จุ๊บเด็กกันน่ะไม่ค่อยชอบเลย บังไม่ให้เล่นจุ๊บดงจุ๊บเด็กอะไรเลยเถอะโอ้โห มีแต่เด็กอ่ะเขาเล่นกัน โดนนะสเต็ปเนี้ยโดนนะเรียบร้อยเดี๋ยวเราอุ้มเขาไปแขวนคนนี้น่าจะตายแล้วป่ะถ้าผมจำไม่ผิด อ่า แล้วผมจำผิดไง แล้วไอ้ตัวนี้เฟสแรกเลยไง ยังไม่เคยโดน เฮ้ย แล้วมันห่วงเครื่องนี้จัดเลย ไอ้ตัวเนี้ย อุ้ย อุ้ย เฉียวตูด โอ้โห ไม่โดน กระทืบเครื่องก่อน แล้วมันมีอีกคนไง มันมีคนอยู่ข้างในนี้ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ไลท์หรอ ไลท์หรือเปล่า เคาะระฆังเลย ผีไอติมตามมาติดๆ นี่ไง ผมจะอุ้มเลยนะครับ ถ้าเขาช่วยก็คือให้เขาช่วย แต่ถ้าเขาไม่ช่วย ก็เท่ากับเขาตาย เพื่อนตาย แล้วก็ตายกันหมด ไม่ได้แค่เพื่อนตาย เฮ้ย แล้วก็โดดหน้าต่างงั้นน่ะ ก็รู้ดิ เรียบร้อย อุ้ย ทิ้งระเบิดเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือน เหมือนเขาทิ้งอะไรสักอย่าง นึกว่าทิ้งระเบิดแฟลช โอ้โห เรียบร้อย เก็บสี่ ก็สำหรับ เดอะเรด ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายแล้วก็โซนเครื่องง่ายด้วย จริงๆ perk จริงๆ ถ้าจะเล่นนะ perk ก็ใส่เป็น ป๊อกมาด้วยก็ดีนะ โอเค ก็แรงสอง ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บุยบุย